แต่จะมี2คนที่สำคัญที่เป็นนักเรียนทุนก็คือจอมพลป.กับปรีดี คนหนึ่งเป็นลูกชาวนาจากอยุธยา อีกคนหนึ่งเป็นลูกชาวสวนจากนนทบุรี เป็นสามัญชนที่เป็นสามัญชนที่แบบมีความสามารถจริงๆ คนหนึ่งบู๊คนหนึ่งบุญ สุดท้ายแล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมาขัดแย้งกับจอมพลป.ซึ่งผมถือว่าไอ้การนำเสนอเค้าโครงการเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ารอยปริครั้งแรกของคณะราษฎรเลย แล้วเรากลับมาเรื่องของคณะราษฎรเนี่ยตอนที่ปฏิบัติการเนี่ยนะฮะคือก็ถือว่าเป็นกลุ่มนักเรียนนอกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นลูกอีลิทพอสมควรนะฮะหลายท่านเนี่ยอย่างของทวีบุญยเกตหรือว่าแม้แต่หลวงทัศนัยเลยเนี่ยเป็นลูกเจ้าพระยาทั้งนั้นลูกพระยาแต่จะมี2คนที่สำคัญที่เป็นนักเรียนทุนก็คือจอมพลป.กับปรีดี คนหนึ่งเป็นลูกชาวนาจากอยุธยา อีกคนหนึ่งเป็นลูกชาวสวนจากนนทบุรี นะฮะและเป็นนักเรียนทุน เราก็ต้องสองคนนี้เรียกว่าเป็นสามัญชนที่เป็นสามัญชนที่แบบ มีความสามารถจริงๆ คนหนึ่งบู๊คนหนึ่งบุญ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยผมก็คิดว่า ถึงแม้ว่าจอมพลป.จะอาจจะเขาเรียกว่าตอนนั้นยังไม่ได้ senior นะฮะเพราะสุดท้ายเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยโดยกำลังจริงๆแล้วเนี่ยจอมพลป.ท่านไม่มีกำลังพอนะฮะก็ต้องไปพึ่งพาคุณประยูรเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่ามือประสานสิบทิศเนี่ยในการที่จะไปชักชวนจมื่นสุรฤทธิ์พฤติไกรซึ่งเป็นน้องชายท่านเจ้าคุณพหลตอน ไปชวนท่านเจ้าคุณพหลนะท่านเจ้าคุณพหลยังตกใจคำถามแรกคือไม่เด็กไปหรือน้อง ใช่ไหมฮะเพราะแต่ละคนเนี่ยอายุน้อยมากนะฮะก็คืออย่างของปรีดีเนี่ย32จอมพลป35ในกลุ่มก้อนเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยก็คือกลุ่มทหาร senior ก็คืออย่างของพระยาพหลพระยาทรงพระประสาทเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นทหารที่จะไปเรียน ที่เยอรมัน ก่อน สงครามโลกเพราะหลังสงครามเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปุ๊บเนี่ย เราเขาเรียกว่าเราเหมือนกับประกาศสงครามกับทางเยอรมันทำให้ตอนนั้นเนี่ยนักศึกษาต้องกลับมาหมดเพราะฉะนั้นจอมพลป.ตอนได้ทุนเนี่ยท่านไปเรียนที่ ทหารปืนใหญ่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทำให้ได้มีโอกาสไปเจอกับคณะบุคคลต่างๆนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกคือปรีดีกับป.เนี่ยเป็นนักเรียนที่แบบเนี่ยชาวสวนชาวไร่ชาวนาจริงๆแต่โอเคเป็นชาวสวนชาวไร่ที่ไม่ใช่แบบยากจนนะฮะอย่างปรีดีก็ถือว่าเป็น บอกว่าเป็นลูกชาวนาก็จริงแต่ว่าเป็นชาวนาที่ก็เรียกว่าอยู่ในชั้นกลางและส่วนเครือข่ายเนี่ยฮะมันก็จะเป็นเครือข่ายอย่างเราที่เราทราบมันก็จะมี3กลุ่มก็คือเรื่องของฐานบกฐานเรือนะฮะฐานเรือนี่ก็ชัดเจนก็คือหลวงสินธุสงครามชัยเนี่ยตอนนั้นไปเรียนที่เดนมาร์กอย่างของฐานเรือเนี่ยก็จะน้อยสุดเลยทั้งหมด18คนแต่หลวงสุขก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเกือบ30คนซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเลขพวกเนี้ยมันยังไม่เป๊ะซะทีเดียวเพราะว่าถ้าในหลักฐานชั้นต้นจริงๆเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด120คนพลเรือนี่ก็50ก็ส่วนมากเนี่ยก็ลูกศิษย์อาจารย์ปรีดีอย่างพลเรือเนี่ยเอาวิเคราะห์กันง่ายๆก็มีประมาณสัก15คนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ปรีดีก็ได้ก็คือเป็นลักษณะของนักกฎหมายสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมาขัดแย้งกับจอมพลป.หลังเค้าโครงการเศรษฐกิจซึ่งผมถือว่าไอ้การนำเสนอเค้าโครงการเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ารอยปริครั้งแรกของ คณะราษฎรเลยนะเมื่อเมษายนปี 2476 นะแล้วมันทำให้เกิดเป็นลักษณะของเกียร์ว่างของนายทหารชั้นผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยตอนช่วงกบฏบวรเดช
อ่า ครับ
ทำให้ตอนกบฏบวรเดชแม้แต่ก่อนหน้านั้นนะ20 มิถุนายน 2476 ที่รัฐประหารซ้ำเนี่ยพระยามโนปกรณ์เนี่ยตอนนั้นจอมพลป.ก็เริ่มมีบทบาทโดดเด่นแล้ว
อืม
นะฮะแล้วท่านมาโดดเด่นสูงสุดเลยก็ตอนกบฏบวรเดชเพราะว่าปรากฏว่าพระยาทรง นายทหารอาวุโสฮะที่จบเยอรมันทั้งคู่ฮะพระประสานเนี่ยต้องมีอยู่เมืองไทยสุดท้ายเนี่ยพระยาพหลเนี่ยก็เหมือนกับว่ามาเป็น backup ให้ เพราะตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ
นะมันก็เลยทำให้ทหารหนุ่มอย่างจอมพลปเนี่ยได้ขึ้นมา มีอำนาจนะฮะ
อำนาจ อืมได้
แล้วก็ร้อยปีเล่าที่ครั้งที่2ก็คงจะไม่คุยกันมากก็คือตอนช่วงเสรีไทยนะซึ่งเป็นอาจารย์ปรีดีกับจอมพลปจนสุดท้ายเนี่ยจอมพลปเนี่ยท่านเขาเรียกว่าตอนหลังสงครามเนี่ยตกเป็นอาชญากรสงครามปุ๊บเนี่ยเราจำง่ายๆเลยตอนที่จอมพลปพ้นจากคุกอาชญากรสงครามจากตุลาคมถึงมีนาคมเมื่อ
ครับ
2488 จนถึง 2489 24 ประมาณ 23 24 มีนาคม 2489 เป็นช่วงที่อาจารย์ปรีดีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก